ครับวันนี้ เอาละครับวันนี้ก็มาอยู่กับรายการ pot TE ทีวีช่องใหม่นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Minecraft Survival เอาชีวิตรอด อี พี สอง นะครับ โอเคมาเริ่มเล่นกันเลยนะ หลังจาก part ที่แล้วนะฮะเราได้วิ่งขึ้นทางตรงนี้มานะฮะแล้วก็มาอยู่ข้างบนตรงนี้ แล้วก็จบคลิปไป แล้วตอนนี้ผมใส่ texture pack มันก็เลยเป็นภาพแบบแปลกๆนะครับโอเคเราจะเริ่มจากการสร้างบ้านอันนี้ของก็ปกตินะแค่ใส่ texture pack เฉยๆเตียงก็กลายเป็นสีน้ำเงินโอเคคำไม้สร้างบ้านกันดีกว่าถ้าบ้านสร้างตรงไหนดีครับ วิ่งไงวะ กด W W แต่อันนี้ไม่ใช่ W สร้างบนนี้แหละจะสร้างมาไหนต้องไกลล่ะพี่ดูข้างล่างดีไหมโอเคข้างล่างแล้วกัน เอือเอือเอาไม่เจ็บเลยสัก มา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 มันจะมืดแล้ววะเอาไงเดียเอาบ้านสร้างให้มันติดขอบเลยไหมไม่ไม่ดีเอาเอาเอาก็ได้เอาสร้างมันติดขอบเลยอ่าโอเคมันจะมืดแล้วมันจะมืดแล้วเอาหลังเรื่อยๆไปก่อนแล้วกันมันจะมืดแล้วว่าเอาไงเดียอ่ะเสียงเสียงเยอะเกินลืมดูเสียงเลยคนคนจะบอกโอ้โหเสียงดังมากเอากันแค่สองช่องก่อนแล้วกันเอาให้พอรอด เอาที่ของเองเฉยอุ้ยมันมืดแล้วอันตรายอุ้ยอันตรายมากอุ้ยมืดอันตรายมากครับเราเปิดมอนไว้เต็มเลยแล้วอย่างนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นซอมบี้ก็จะเต็มแมปเดี๋ยวก็จะต้องรีบอุดตรงนี้สองบล็อกนี่ไงพอดีเป๊ะเลยเร็ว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 ต่อยไอชิบเอ้ยอย่าเร็ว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 อ่าเป็นเพิงพักก่อนแล้วกันอ่าคราวนี้ก็รีบนอนรีบนอนนะเซฟที่โอเคนอนรอดตาย โอเค เช้าแล้วนะ เช้าไวมันโกหกกันเลยทีเดียวเชียว ออกไปไฟดีไหม ไฟกับซอมบี้นะต้องตัดต้นไม้ก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ เอ๊ะมันเวลาตัดบล็อกมันจะมีเสียงตืดตืดตืดใช่ไหม โอเคผมแก้ก่อน นี่ เฮ้ย ซอมบี้ ซอมบี้ อ้า ไม่ไม่เป็นไรเราเกิดใกล้ โอ้ ต้องการชุดเกราะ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  ต้องการชุดเกราะต้องการชุดเกราะ เอาชุดเกราะจะเอาชุดเกราะเออตาย ชุดเกราะมานี่ชุดเกราะมานี่ชุดเกราะมา ชุดเกราะมานี่ชุดเกราะมานี่เอ้ย เอ้ยเอ้ย มือเปล่ากับมือเปล่าแต่มันมีชุดเกราะตายแน่เลยเราเออตาย นี่ เย้ ได้แล้วชุดเกราะ นี่เท่กันเลยทีเดียว อ่ะ โอ้โห เอ๊ะคราวนี้มันจะไม่มีเสียงตอนต่อยไม้ละนี่ดูฟังฟัง เน่ไม่มีแล้วเป็นไงล่ะสุดยอดปะล่ะ หรือหรือมี ไม่รู้ น่าจะไม่มีแล้วมั้งโอเคโอเค ก็ผมปรับเป็นอ่ะไม่มีแล้วมั้ง โอเคโอเค เอ้ยตัวอะไรอะตัวอะไรอะ creeper โอ้โหย เกือบตาย โอ้ ตัดไม้ก็ตายได้นะ ในคำสุภาษิตที่ตรงมาก เนี่ยแต่ว่าถ้าเราไม่มีชุดเกราะนี่เมื่อกี้เนี่ยโอ้โห ทำไมมันระเบิดแรงจังอะภาคเนี้ยอือหือ โอ้สไปเดอร์แมน พี่วัวครับขอโทษครับผมขอโทษผมขอโทษ พี่วัว พี่วัวผมขอโทษ โอ้โหฆ่าวัวไปต่อหน้าต่อตา creeper เฮ้ยพี่สไปเดอร์แมนจะตีผมเหรอ แล้วทำอะไรให้นะ ตีกันได้ไง โอเคโอเคโอเค มันมีเสียงดังไหมอะ น่าจะมีนะ ผมปรับไม่เป็นนะผมเคยปรับได้ผมผมกดตรงที่ผมกดนั่นแหละแต่ ไม่รู้นึกทำไมไม่ได้นะ creeper เยอะมาก ต้องรีบแล้วต้องรีบแล้ว ครับ ที่เราต้อง อ้าวไม่ใช่ นึกว่าตัวครับ อือหือเบื่อแล้วเนี่ยเรา ครับนั้นก่อน เอ่อประตูบ้านนี่ ได้ตั้งสามอันสุดยอด แป๊บ นี่ สวยงาม นะ วันนี้มีที่พักแล้ว แล้วก็ได้เวลาจบคลิปแล้วด้วย โอ้โหชีวิตก็อลังการการสร้างจริง เอาละครับสำหรับวันนี้ผม pot TE ทีวีช่องใหม่ วันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดี ครับ แล้วนะจุ๊บจุ๊บ